สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับพอดแคสต์ ศิลปากรสร้างสรรค์ SU102 กลุ่ม 2107 อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ดร.ประพันธ์ศักดิ์ ตวงสุวรรณ และนี่คือ อาจารย์ศิลป์กับลูกศิษย์ อาจารย์ประยูร อุลุชาฎะ ข้อมูลจากหนังสือ อาจารย์ศิลป์กับลูกศิษย์ จัดพิมพ์ครั้งที่2 สงวนลิขสิทธิ์โดย สถาบันวิจัยศิลป์ พีระศรี คำสาปอาจารย์ศิลป์ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง อังกฤษมาโปรยระเบิดในแม่น้ำเจ้าพระยา เรือสินค้าเข้ามาไม่ได้ กระดาษปอนด์ที่เราใช้กันไม่มีขาย กระดาษดีๆหายาก บางคนต้องไปเอากระดาษห่อของมาใช้เขียน กระดาษห่อของสีน้ำตาลมันยับเยินก็ต้องเอามาลงพื้น เอาสีขาวผสมกาวทาเสียก่อนจะเอามาเขียนสีน้ำหรือสีฝุ่นก็ตาม ต้องทำอย่างนี้ทั้งนั้น ทุกคนก็พยายามค้นหากระดาษที่จะเอามาใช้งาน ตอนนั้นผมเข้าไปดูข้าวของในเวิ้งนาครเกษมบ่อยๆ ก็ไปดูร้านขายหนังสือเก่าๆ ไปเจอหนังสือเข้าเล่มหนึ่ง เป็นภาษาเยอรมัน มีรูปถ่ายเกี่ยวกับโบราณสถาน โบราณวัตถุ และอื่นๆอีกมากมาย พิมพ์อย่างดีมาก กระดาษก็อย่างดี ผมก็ซื้อมาแล้วฉีกทำคอมโพสิชันบนกระดาษด้านหลังซึ่งปล่อยขาวไว้เพื่อส่งอาจารย์ศิลป์ พอท่านตรวจงานมาถึงของผมก็พูดขึ้นว่า กระดาษอะไรนี่นาย ดีมาก แล้วท่านก็พลิกกลับมาดูด้านหลังภาพคอมโพสิชันของผม ผมเห็นท่านรู้สึกโกรธขึ้นมาทันที โกรธมาก โกรธจริงๆ พูดออกมาเสียงดังว่า นี่ภาพพระพุทธบาทสมัยสุโขทัย ทำไมนายเอามาทำอย่างนี้ สักวันหนึ่งนายจะต้องเสียใจ มันเป็นเหมือนคำสาปของท่าน ทุกวันนี้ผมเองก็ต้องกลายเป็นนักศึกษาเรื่องโบราณคดี โบราณวัตถุอะไรเหล่านี้ ไม่ว่ารอยพระพุทธบาทหรืออะไรต่างๆ ทั้งๆที่เมื่อก่อนไม่ค่อยได้สนใจเลย ขนาดเอาภาพพิมพ์พระพุทธบาทสุโขทัยมาทำคอมโพสิชัน แล้วคอมโพสิชันแผ่นนั้นของผม อาจารย์ศิลป์ท่านก็ไม่ยอมตรวจให้คะแนน เหมือนเป็นการลงโทษให้ผมรู้สึกและจดจำ วัดสุทัศน์ วัดพระแก้ว อาจารย์ศิลป์พาไปทัศนศึกษาที่วัดสุทัศน์คราวนั้น มีผม ไพบูลย์ สุวรรณกูด อาจารย์ศิลป์ท่านก็พูดว่า ตั้งแต่ท่านเห็นวัดทุกหนทุกแห่งมา วัดสุทัศน์นี่เป็นวัดที่สง่างามที่สุด วางแผนผังแบบแปลนดีที่สุด มีตัววิหารใหญ่อยู่ด้านหน้า มีพระระเบียง แล้วมีพระอุโบสถตั้งขวางอยู่ด้านหลัง มีพระระเบียงอีก แล้วยังมีสัดส่วนของกุฏิสงฆ์ มีศาลารายอะไรต่ออะไร มีแปลนที่สวยสมบูรณ์ที่สุดเลย ท่านก็พูดถูกต้องในแง่ของศิลปะ ของสถาปัตยกรรม แต่ไอ้ตอนนั้นผมกับไพบูลย์อยู่ยังปากคันก็คัดค้านท่านทันทีเลย บอกว่า เอ๊ะ อาจารย์ครับ วัดสุทัศน์นี่รู้สึกมันแห้งแล้ง ร้อนจะตาย อย่างกับเดินในทะเลทราย ร้อนจริงๆ เวลาเดินต้องหลบแดดกันแทบตาย ผมก็เถียงอาจารย์ว่า จะดีได้ยังไง คือมองกันคนละแง่ ผมว่าวัดพระแก้วน่ะดีที่สุด เวลาเดินก็ได้หลบแดดไปตามสุมทุมพุ่มไม้ หลบไปซอกโน้นซอกนี้ เพราะเราชอบไปหลับที่วัดพระแก้วกันบ่อยๆ เวลาไปเขียนรูป เราก็ชอบวัดพระแก้ว แล้วตอนนั้น ไอ้อินทรีย์แก่กล้าทางศิลปะเราก็ไม่ค่อยมี ไม่ได้มองในแง่ของท่านที่มองในฐานะนักศิลปะที่แลเห็นการจัดแปลนให้ความเด่นความสำคัญเป็นหนึ่ง เป็นสองเป็นสามอะไรอย่างนั้น พอเราค้านขึ้นมา ท่านก็หยุดชะงักเลย แล้วท่านมองเราด้วยหางตาเลยนะ ไอ้เรากับไพบูลย์ก็ยังพูดกันว่า วัดพระแก้วดีกว่า เพราะเราไปติดอยู่กับบรรยากาศความเป็นวัดที่มันสงบร่มรื่น เราไม่ได้ดูในแง่ศิลปะ แล้วท่านก็ไม่ได้พูดอะไรต่อเลย หลังจากที่ท่านเสียไปแล้วนี่ ผมก็เข้าออกวัดสุทัศน์บ่อยๆเหมือนกัน ก็ไปดู ไปยืนดูหลังวิหารก็นึกว่า เออ จริงของท่าน อาจารย์ศิลป์ท่านพูดในแง่ศิลปะในเรื่องแผนผัง ในเรื่องความงามอะไรต่างๆนี่ดีมาก แต่ไอเราไปคัดค้านท่าน ท่านไม่พูดเลย คงจะให้เรารู้เองในวันหนึ่งข้างหน้า ร่วมกิจกรรมนักศึกษา มีอยู่ปีหนึ่ง ไปจัดงานต้อนรับน้องใหม่ที่โรงละครแห่งชาติ หลังเก่าที่ติดกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ข้างพระที่นั่งศิวโมกพิมาน ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ซึ่งโรงละครนี้ถูกไฟไหม้ไปแล้ว ในรายการแสดงนั้นมีฉากหนึ่งเป็นการแสดงอุปรากร เราเล่นอุปรากรกันเลย มีชุน หรือเสนีอุษณีสาร เป็นเสียงเทเนอร์ สุพรรณิกาเป็นเสียงโซปราโน เราทำฉากเป็นโขดหิน มีอะไรต่างๆทำอย่างดีเลย พอวันซ้อมใหญ่ อาจารย์ศิลป์ท่านไปดูด้วย พออกพอใจ ชอบใจมาก ถึงกับลงไปช่วยแนะนำกำกับการแสดงเลยว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ ท่านชอบอกชอบใจอะไรขึ้นมาไม่ทราบ ในปีที่ต้อนรับน้องใหม่รุ่นชลูดนิ่มเสมอ พวกเราก็คิดจะทำเป็นค็อกเทล ปาร์ตี้ ก็เตรียมเหล้า เช่น เวอร์มุต บรั่นดี วิสกี้ รวมทั้งพวกไวน์ต่างๆเยอะแยะ ก็ใส่ผสมกันเปะปะ อาจารย์ศิลป์แกมาเห็นก็บอกว่า ทำอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ถูก เขามีสูตรอยู่ ว่าแล้วแกก็ลงมือผสมให้เลย เทวิสกี้ลงไปขวดหนึ่ง ตามด้วยบรั่นดี น้ำโซดา อะไรต่ออะไรอีก ตอนนี้ผสมแล้วมันก็ต้องชิม ท่านชิมเข้าไปมากๆเข้าก็เมา พวกเราก็เมา ทัณฑกรรมของอาจารย์ศิลป์ ในปีที่3 ทุกคนจะต้องปั้นรูปคนเต็มตัว เป็นงานสำคัญ ถือเป็นการสอบด้วย แต่ละคนเขาก็ปั้นรูปขนาดพอดี คือรูปคนหัวเท่าลูกมะขวิดกำลังดี ขึ้นโครงเหล็กง่าย แต่ตัวเราสองคนกับไพบูลย์สุวรรณกูด อวดดีจะปั้นรูปใหญ่ ไพบูลย์ดีหน่อยที่ปั้นรูปขนาดใหญ่2เท่าของคนอื่น ตัวข้าพเจ้าตอนนั้นไฟแรง อยากจะปั้นให้ใหญ่กว่าตัวจริง ก่อนหน้าจะปั้น2วัน อุตส่าห์เตรียมการโดยทุบดิน เอาน้ำพรมดิน เตรียมดัดเหล็กขึ้นโครงจนสำเร็จ พวกเพื่อนๆเขาก็ไม่ว่าอะไร อยากปั้นรูปใหญ่ หาเรื่องลำบากก็ช่างมัน อาจารย์แสวงสงมั่งมี ท่านไม่กล้าพูด แต่ท่านกล่าวคำอุปมาอุปไมยไว้มาก เป็นทำนองว่า ควรเป็นรูปเล็กๆจะดีกว่า ไม่เหนื่อย แต่เราเองปักใจเสียแล้ว ดินก็เตรียมการไว้แล้ว ไม่เอาเปรียบใคร พอเริ่มลงมือ มือปั้นก็ผูกลวด ใส่ครอส พอกดิน แต่ละคนก็เหน็ดเหนื่อย ไม่มีใครสนใจใคร อาจารย์แสวงผู้สอนปั้น แม้ท่านจะเตือนแล้ว แต่เราไม่ยอมฟังความที่ท่านปราณีกับเรา ก็ช่วยมาให้คำแนะนำเหมือนคนอื่นๆ ท่านไม่ถือในความดื้อรั้นของเรา งานชิ้นนี้ทำความเหนื่อยยากให้มาก เคยท้อแท้อยากจะยุบแล้วขึ้นรูปใหม่เป็นรูปเล็กๆตามเพื่อน แต่ทิฐิมานะเราค่อนข้างแรงก็ทนทำต่อไป ปั้นไปได้2 อาทิตย์แล้ว อาจารย์ศิลป์พีระศรีท่านเข้ามาตรวจงาน ท่านไปช่วยแก้งานของคนอื่นหมด แต่ท่านไม่เข้ามาตรวจดูงานของเราเลย อาจจะเป็นเพราะขัดคำสั่งท่าน การที่เราปั้นรูปขนาดใหญ่ก็เพราะไม่เห็นมีคำสั่งห้ามไว้ อาจารย์ศิลป์ท่านเข้ามาตรวจงานอีก 2-3 ครั้ง ก็ไม่ยอมเข้ามาดูงานที่เราปั้นอีกเลย ตอนนี้ชักกำลังใจตก ด้วยทราบว่ารูปปั้นชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งในการชี้เป็นชี้ตาย ว่าเราจะผ่านการสอบปีที่3ได้หรือไม่ เพื่อนๆเขาคงจะมองเห็นอนาคตของเราได้ลางๆแล้ว วันสุดท้ายปั้นกันอย่างเอาเป็นเอาตาย จนหมดเวลา 5 โมงเย็น ทุกคนต้องออกจากห้องหมด คณะอาจารย์ประมาณ 2-3 คน พร้อมกับอาจารย์ศิลป์ก็เข้ามาตรวจงาน วันนั้นใจคอเต้นแรง เมื่อคณาจารย์ผู้ตรวจงานออกจากห้องไปในเวลา 6 โมงเย็น เป็นเวลาค่ำ เพื่อนมาบอกว่างานของเราผ่านการสอบไปได้ และได้คะแนนดีพอใช้ อาจารย์ฝรั่งให้ทุกคนที่อยากจะหล่อรูปปั้นของตนรีบหล่อไว้ แล้วให้รื้อดินกับเหล็กออก เพราะอีก2 วันนักศึกษาชั้นอื่นเขาจะเข้าเรียนปั้นโดยปกติ แต่มีคำสั่งไม่ให้ใครช่วยเรารื้อดิน รื้อเหล็ก เมื่อไม่ให้ใครช่วย เราก็รื้อคนเดียว ขนดินคนเดียว นั่นเป็นการลงโทษขัดคำสั่งครูบาอาจารย์ นึกในใจว่าครูทุกท่านยังคงปราณี ไม่เอาเราสอบตกก็นับว่าเป็นบุญแล้ว โทษแค่นี้ก็ต้องยอมรับโดยไม่ปริปาก นับแต่นั้นมา ท่านอาจารย์ศิลป์ท่านก็มักจะพูดกับใครต่อใครว่า นายประยูรเขาเป็นคนดื้อ เคยมีเพื่อนดูเหมือนจะเป็นไพบูลย์ เขาอุ้มลูกคนโตของเราเข้าไปหาอาจารย์ศิลป์ แล้วลูกไปหยิบไม้ปั้นของท่านไม่ยอมคืน ใครไปแกะมือก็เอาหัวโขกกระดานใกล้ๆ อาจารย์ศิลป์ท่านหัวเราะ ท่านว่าเขาดื้อเหมือนพ่อ พลังอำนาจ ตอนผมเรียนอยู่ปีที่ 5 มีอยู่สองคนเท่านั้น คือ ผมกับไพบูลย์ สุวรรณกูฏ อาจารย์ศิลป์ท่านก็สอนคริติกกับเอสเธติก ท่านก็เอาหนังสือมาแปลให้ฟัง ให้ดู ท่านบอกว่า การที่เราจะพิจารณาถึงความแตกต่างของศิลปิน เราจะต้องพิจารณาดูที่ force หรือพลังอำนาจด้วย แล้วท่านก็เปิดเพลงของบีโธเฟน บอกว่าเขาเหนือกว่าใคร เพราะอะไร ก็เพราะเขามี force มีพลังอำนาจ ท่านพูดถึงไมเคิลแองเจโลด้วย ไอ้ผมก็พูดว่า ไมเคิลแองเจโลเขียนรูปดีก็จริง แต่บางทีดูแล้วมันเหมือนรูปปั้น รูปสลักที่ลอยเคว้งคว้างเคว้งคว้าง แต่ราฟาเอลดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ดูจะเป็นจิตรกรรมมากกว่าของไมเคิลแองเจโล อาจารย์ศิลป์ท่านก็บอกว่า ท่านหมายถึงพลังอำนาจบางอย่างที่มีอยู่ในงาน ไอ้เราตอนนั้นก็คงยังไม่เข้าใจอะไรลึกซึ้งมากมาย ท่านก็บอกว่า เอาล่ะไม่เป็นไร แล้วท่านก็พูดเรื่องอื่นต่อไป ภายหลังผมมาเข้าใจดี เมื่อตอนที่ผมไปยุโรป ไปที่วังวาติกัน กรุงโรม ผมเดินดูภาพแต่ละห้องแต่ละห้อง ขณะนั้นนักท่องเที่ยวต่างก็เดินผ่านไป ไม่สนใจรูปอะไรอะไรมากนัก แม้จะเป็นรูปของราฟาเอล หรือของบอตติเชลลีก็ตาม ทุกคนมุ่งไปที่วิหารซีสตีน ที่ไมเคิลแองเจโลเขียนภาพไว้ แล้วก็ไปตกคลักอยู่ในวิหารนั้น เพื่อจะดูภาพ The Last Judgment ซึ่งเป็นภาพที่เขียนอยู่บนผนังของวิหาร ทุกคนที่ไปดู ตะลึงงันกันไปหมด ทั้งๆที่เป็นภาพอย่างที่ผมเคยบอกอาจารย์ศิลป์ว่าเป็นรูปปั้นลอยเคว้งคว้างเคว้งคว้างอะไรนั่น ผมเห็นแล้วก็นึกอยู่ว่านี่มันเป็นงานที่เกินพลังอำนาจมนุษย์ธรรมดาจะทำได้ ราฟาเอลมันดีจริง มันใหญ่จริง แต่เทียบกับไมเคิลแองเจโลแล้ว เทียบไม่ได้ ไอ้ผมก็ไม่ฟัง ไม่เชื่ออาจารย์ท่านแต่แรก แต่ที่เป็นอย่างนั้นไม่ใช่อะไรหรอก เราอยู่เมืองไทย อาจารย์ท่านเอาของที่เราไม่เคยพบเคยเห็นมาสอน แล้วมันก็เป็นเพียงภาพพิมพ์ แต่ตัวท่านเคยเห็นของจริงมาแล้ว ท่านดูมิติของภาพมาแล้ว ท่านก็พูดได้เต็มที่ แต่เราไปดูในภาพถ่าย ภาพพิมพ์ซึ่งมันแบนเท่าๆกันหมด เราก็เห็นผลงานของราฟาเอล สวยนุ่มนวล ยิ่งรูปมาดอนน่าก็ยิ่งสวย ก็เลยดูว่าสวยกว่าของไมเคิลแองเจโล ผมถึงว่าการศึกษาศิลปะนี่มันต้องเห็นของจริง กำเนิดโรงเรียนศิลปศึกษา การก่อตั้งโรงเรียนเตรียมมหาวิทยาลัยศิลปากร หรือโรงเรียนศิลปศึกษาขึ้นมานั้น เกิดขึ้นจากการที่นักศึกษาที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยศิลปากรในระยะแรกๆนั้น สำเร็จออกไปได้น้อยมาก น้อยมากจริงๆ บางคนถูกรีไทร์ออกไป และเสียอนาคตกันไปหลายคน เพราะมหาวิทยาลัยศิลปากรเข้มงวดด้านคุณภาพมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงได้คิดที่จะให้มีโรงเรียนเตรียมของมหาวิทยาลัยขึ้นมา โดยในชั้นแรกส่งอาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรไปสอนที่โรงเรียนเพาะช่าง สอนพวกที่จะมาเข้ามหาวิทยาลัยศิลปากร เพื่อที่จะได้คนที่มีคุณภาพมาเรียน ก็ได้ผล จำนวนนักศึกษาที่จะถูกคัดออกไปในตอนสุดท้ายมันก็น้อยลง นักศึกษาสอบตกน้อยลง และนั่นเป็นโรงเรียนเตรียมระยะแรก สำหรับที่เกี่ยวกับผมนั้น เรื่องก็มีอยู่ว่า ตอนนั้นผมจบปี 5 แล้ว แต่สมัยนั้นยังไม่มีการให้ปริญญา ผมก็ออกไปสอนอยู่ที่โรงเรียนศิริศาสตร์ แต่พวกเราก็เหมือนเหมือนกันทุกรุ่น คือจะไปทำงานอยู่ที่ไหนก็มักจะต้องแวะเวียนมาที่มหาวิทยาลัย เพื่อพบปะเพื่อนฝูง และครูบาอาจารย์ วันหนึ่ง ผมก็เจอกับอาจารย์ศิลป์ ท่านก็เรียกผมไปพูดว่า ท่านจะตั้งโรงเรียนเตรียม แล้วจะให้ผมเป็นคนทำหลักสูตร ตลอดจนควบคุมดำเนินงานทั้งหมด เรียกว่าไว้วางใจทุกอย่าง ท่านถามผมว่า นายจะทำได้ไหม ผมบอกว่าผมทำได้ แต่ผมต้องลาออกจากโรงเรียนศิริศาสตร์ ท่านก็บอกว่าให้ลาออกสิ มาทำที่นี่เลย ผมก็ลาออกมาช่วยอาจารย์ ตอนนั้นยังไม่มีสถานที่ของโรงเรียน ก็เลยขออาศัยสถานที่ในมหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นแหละ ตอนแรกก็มีแต่แผนกจิตรกรรม อีก2 ปีต่อมาจึงมีแผนกโบราณคดี แล้วจึงมีแผนกช่างสิบหมู่ ปัจจุบันก็เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนช่างศิลป์ อาจารย์ประยูร อุลุชาฎะ